พระธรรมนั้นก็อย่างหนึ่ง ธรรมะสภาวะธรรมนั้นก็อย่างหนึ่ง และธรรมะ สภาวะมรรคผลนิพพาน ที่จะอุบัติเกิดขึ้นในใจของ พวกเราผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ก็เป็นอย่างหนึ่ง พวกเราจะต้องอาศัยพระธรรม เป็นเครื่องชี้ช่องทางบอกทาง ให้เรา รู้จัก เจริญธรรมะ ที่เป็นตัวสภาวะมรรคผลนิพพาน ให้อุบัติเกิดขึ้นในใจของเรานั้น พวกเราจะต้องอาศัยพระธรรมคำสอนนั้น ชี้ช่องทางให้เราเห็นแจ้ง สภาวะ หรือธรรมะสภาวะธรรมนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่า พระธรรมคำสั่งสอนนั้นแหละ จากหัวใจของ พระพุทธเจ้าที่รู้แจ้ง และครูบาอาจารย์ที่รู้แจ้งเป็นพระอริยสงฆ์สืบทอด ต่อกันมานั้น ก็ต้องอาศัยคำสอน ชี้ช่องทางบอกทางให้เรารู้จัก บำเพ็ญเจริญธรรมสภาวธรรม ที่เป็นตัวมรรคผลนิพพาน ให้เกิดขึ้นในใจของเรานั้นให้ได้ เราจะต้องอาศัยเราเป็นผู้ปฏิบัติ สติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้เป็นต้นเราก็ต้องอาศัย ตลอดเวลา อาศัยคำสอน เป็นเครื่องชี้แนะ ชี้ช่องทางบอกทาง ให้เรารู้จักเจริญสติเจริญสัมปชัญญะ เราถึงได้รู้จักเจริญเจริญสติสัมปชัญญะ ขึ้นมาในใจของเราได้ อาศัย การได้ยินได้ฟังธรรม เป็นระยะระยะไป โดยเฉพาะการได้ยินได้ฟังธรรมะทางภาคปฏิบัติเราก็ต้องอาศัยอยู่ เป็นประจำเสมอ และเราก็มีการเจริญธรรมะสภาวธรรม ที่เป็นตัวมรรค ที่เป็นตัวมรรคาอันประเสริฐ เราก็ต้องอาศัยการบำเพ็ญ เมื่อเราอาศัยการบำเพ็ญมรรคาอันประเสริฐให้เกิดขึ้นในหัวใจของเราได้ เราก็จะซาบซึ้ง ถึงพระธรรมคำสอนมากยิ่งขึ้นไป เราก็จะซาบซึ้งถึงหัวใจของพระอริยสงฆ์ มากยิ่งขึ้นไปนั่นแหละ จงเป็นผู้ทรงสติสัมปชัญญะ ไว้กับร่างกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเสมอ ในขณะ ปัจจุบันนี้เป็นต้น ยามเช้าที่พวกเราได้ อุตสาหะ มาทำบุญสุนทานกัน เนื่องจากวันพระ เราก็ ระลึกได้ ถึงคุณของพระ ถึงคุณของคุณงามความดี เราจึงได้มา ให้ทาน แล้วก็จะมีการรู้จัก รักษาอุโบสถศีล ถือศีลแปดของเราหนึ่งวันหนึ่งคืน ก็เป็นสิ่งที่ดีงามของเรา พวกเราเป็นชาวบ้านตาสีตาสายใยมีใยมา เราก็เป็นผู้ที่รู้จักของเรา รู้จัก ฝึกฝนจิตใจจิตวิญญาณของเราให้มีความตั้งมั่น อยู่ในทานศีลภาวนาเสมอ ตั้งมั่นอยู่ในภาวะ สติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้เป็นต้น เข้าใจลึกซึ้งถึงสภาวะสติสัมปชัญญะ ในปัจจุบันนี้เสมอ ไม่ปล่อยให้จิตใจ ออกนอก หนทางจากสติสัมปชัญญะนั้น มีสติสัมปชัญญะคุ้มครองดูแลรักษาจิตใจเราเสมอ เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะสติปัญญา คุ้มครองดูแลรักษาจิตใจของเราได้เสมอเช่นนั้น จิตใจของเราก็จะ เป็นไปเพื่อ ความบริสุทธิ์ เป็นไปเพื่อความปลอดภัยหายห่วง จากโรคภัยไข้เจ็บ อันเกิดจากความทุกข์ใจ อันเกิดจากเหตุให้เกิดทุกข์ใจของเรานั้นได้ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องคำนึงถึงว่าเออ ชีวิตนี้ เราเกิดมาแล้วเนี่ย แล้วเราจะอยู่เพื่ออะไรอยู่เพื่อใคร หรืออยู่รอวันตายล่ะ ชีวิตเนี่ยอยู่ไปเพื่อแก่เพื่อเจ็บเพื่อตายเท่านั้นแหละ เราจะวาดหวังเอาอะไรกับชีวิตนี้ไม่ได้หรอก เพราะชีวิตนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วย ความแก่ความเจ็บความตาย จะต้องครอบงำเสมอ ความคิดนึกปรุงแต่งในใจเราหรือ ก็มีแต่ความเกิดความดับครอบงำ ความคิดนึกมีแต่ความแปรปรวนความดับสลายครอบงำเราจงรู้จักความไม่เที่ยงของความคิดนั้น เมื่อเรารู้จักความไม่เที่ยงของความคิด จิตใจเราก็จะหลุดพ้นไปจากความคิดนึกปรุงแต่งได้ หลุดพ้น เป็นวิมุตติธรรมระดับพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็แตกต่างกันไป จิตหลุดพ้นไปจากความคิดระดับพระโสดาบันก็จะละสังโยชน์สามได้ ละความเห็นผิดว่าว่าความคิดเป็นเราเราเป็นความคิดได้ ความคิดนึกมันเป็นอาการของจิตมันเป็นเงาของจิตใจเราเท่านั้น มันไม่ใช่ตัวจิตใจดั้งเดิมแท้ของเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจมันถูกต้อง สติสัมปชัญญะ ยังคงมีอยู่คู่กับกายกับใจเราเสมอ ตลอดเวลาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน เมื่อเรามันฝึกฝนฝึกปรือได้อย่างนั้น ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ไว้เสมอเช่นนั้น จิตใจของเราก็จะเป็นไปเพื่อ ดับความลุ่มหลง จมไปในความคิดทั้งปวงได้ จิตใจของเราก็จะบรรลุถึง ความเป็นสมาธิ ความที่ว่าเราก็จะมีหัวใจ เป็นพุทธะ เป็นพุทธะซึ่ง ปราศจากขันธ์ห้า ปราศจากความคิดครอบงำ เราจะเป็นไทยแก่ตนเราจะเป็นพุทธะ ที่แท้จริงในใจเรา ซึ่งปราศจากธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้าครอบงำนั้น เราก็ต้องมีความถึงพร้อม ความเคารพพระพุทธเจ้าหนึ่งพระธรรมหนึ่งความเคารพ พระอริยสงฆ์ ความเคารพโอวาทธรรม ที่ครูบาอาจารย์มอบให้เรา เราก็ต้องรู้จักเคารพมีสัมมาคารวะ พิสูจน์ทราบปฏิบัติตามคำแนะนำพร่ำสอนของท่าน ในฐานะท่านก็เป็นพุทธบุตร เป็นสักกายบุตรพุทธชีโนรสของพระพุทธองค์ เราก็ไม่มองข้ามเราก็ไม่ประมาท เมื่อท่านถ่ายทอดธรรมแนะนำ ข้ออรรถข้อธรรมให้เราเราก็ เราก็เห็นคุณค่า เราก็รู้จัก ผู้สืบทอดศาสนาเรามองไม่เห็นท่าน เรียกว่าความเคารพพระรัตนตรัยเนี่ย มันไม่ถึงพร้อม เมื่อไม่ถึงพร้อมเนี่ยเราก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐิได้ สัมมาทิฏฐิเนี่ยความเคารพพระรัตนตรัยเนี่ยมันต้องถึงพร้อม พระสงฆ์แม้ว่าท่านยังไม่บรรลุธรรม ถ้าเกิดท่านไม่มีความเสียหายอันใหญ่หลวงเนี่ยเราก็ประมาทท่านไม่ได้ เราก็ต้องให้ความเคารพ แล้วเราก็ต้องรู้จัก เพราะว่า แม้ว่าท่านจะยังไม่เป็นพระอริยสงฆ์ แต่ท่านก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองท่านก็ได้ออกบวช สืบทอดศาสนาอยู่เหมือนกัน นี่แหละเราก็ต้องเข้าใจนะ ยิ่งถ้าเราเจอครูบาอาจารย์พร่ำสอนแนะนำธรรมะเราได้เราก็ให้ความเคารพ ให้ความยำเกรง รู้จักคำพร่ำสอนของท่าน ยิ่งเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ย ท่านก็ชี้ช่องทางบอกทางเราอะไรต่างๆนานาเพื่อให้เราเนี่ย ปฏิบัติให้ถูกต้องดีงามเราก็ต้องรู้คุณค่า บางทีเราปฏิบัติผิดท่านก็ชี้แนะชี้ช่องทางให้ชัดเจน เพราะท่านพิสูจน์ทราบแบบชัดเจนมาแล้วท่านก็มาแนะนำเรา อะไรต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องคำนึงถึง สิ่งที่ท่านพูดนั้นล้วนแล้วแต่เป็นข้ออรรถข้อธรรมที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ตามได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นท่านก็จะชี้ช่องทางบอกทางเรา ถ้าไม่มีพระอริยสงฆ์ไม่มีครูบาอาจารย์ ชี้ช่องทางบอกทางเนี่ย เราก็ไม่มีวันที่จะ เข้าถึงธรรมของพระพุทธองค์ได้เราจะลึกซึ้งถึงธรรมของพระพุทธองค์ไม่ได้เลย และธรรมในใจของเราเราก็จะแจ่มแจ้งไม่ได้ เพราะว่า ยุคนี้สมัยนี้ เรียกว่าเราเป็นผู้ได้ยินได้ฟังอ่ะ เราเป็นสาวกสาวิกาเราต้องได้ยินได้ฟัง เราถึงจะรู้แจ้งตามได้ สติควรระลึกยังไงตั้งรู้ยังไงถึงจะเกิดสมาธิ สติระลึกรู้พิจารณากายเวทนาจิตธรรมอย่างไร ถึงจะเกิดปัญญา เราจำเป็นที่จะต้องรู้จัก ที่จะ เสียสละเวล่ำเวลาที่จะรู้จักฟังธรรมะทางภาคปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึง เพราะฉะนั้นวันนี้วันพระเราก็บุญสุนทานเราก็ทำ ทานเป็นเบื้องต้นศีลเราก็ต้องรู้จักรักษา สติปัฏฐานเราก็ต้องรู้จักเจริญ สติในฐานทั้งสี่ระลึกรู้พิจารณากายในกายระลึกรู้พิจารณาความสุขความทุกข์ในกายในใจที่ปรากฏขึ้นระลึกรู้พิจารณามัน ความคิดนึกเกิดขึ้นก่อนระลึกรู้พิจารณามันอันนี้แหละเรียกว่าหัดเจริญสติปัฏฐานทั้งสี่ สติในฐานทั้งสี่ เมื่อเราเจริญให้มากกระทำให้มากแล้วเนี่ยย่อมจะทำให้จิตใจเกิดปัญญา มันเจริญภาวนา สติภาวนาสัมปชัญญะภาวนาเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวันเราสามารถที่จะฝึกฝนฝึกหัดได้ เราสามารถที่จะทำได้ ไม่ว่าจะอยู่ในวัดนอกวัดเราก็ทำได้หมด เราก็รู้จักของเรา ธรรมะสภาวะธรรมนั้น ก็มีรูปขันธ์ มีเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ และกิเลสตัณหาต่างๆในใจของเรานั้น ก็เรียกว่าเป็นธรรมะสภาวะธรรมได้ทั้งนั้นแหละ รวมทั้งสิ่งทั้งปวงในโลก กามคุณทั้งห้า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะสภาวะธรรมทั้งนั้น ตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นธรรมะสภาวะธรรมทั้งนั้น ส่วนธรรมะ สภาวะ มรรคผลนั้นเราต้องเจริญ ตรงส่วนนี้จะเป็นส่วนที่พิเศษ ธรรมะสภาวะมรรคผล เช่นท่านสอนให้เจริญ อริยมรรคมีองค์แปดประการสติปัฏฐานทั้งสี่สติสัมปชัญญะเป็นต้น นี่แหละเรียกว่าธรรมะ สภาวะธรรม ที่เป็นตัวมรรคผลนิพพาน ซึ่งเราจะต้องรู้จักบำเพ็ญให้เกิดให้มีขึ้น ในจิตใจของเราให้ได้ ตั้งสติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ ให้ชัดเจนเสมอ ใส่ใจตลอดเวลา นี่แหละถ้าหากว่าเราใส่ใจสติสัมปชัญญะ ให้ชัดเจน อยู่กับร่างกายตลอดเวลาได้จริงๆแล้ว อันนี้แหละ จากคำสอนให้กายมาเป็นการกระทำ เมื่อเรากำหนดสติสัมปชัญญะให้ต่อเนื่องกันได้อย่างนั้น ไม่ปล่อยให้จิตใจวอกแวกไปที่อื่นใดทั้งหมด นั่นแหละเรากำลังเจริญธรรมะ สภาวะธรรมะที่เป็นตัวมรรคผลอยู่ เรียกว่าเป็นมรรคาเป็นหนทาง ทางก้าวเดิน ไปสู่วิมุตตินิพพานนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยทางเดินซะก่อน เราถึงจะเข้าถึงวิมุตติธรรม ในระดับพระโสดาบันบุคคลได้เป็นต้นไป วิมุตติธรรมระดับพระโสดาบันบุคคลเป็นต้นไปนั้น จิตใจ ของพระโสดาบันบุคคลนั้นจะรู้จักเป็นอิสระจากกายหนึ่งจะรู้จักเป็นอิสระจากความคิดเป็นต้น แล้วจิตที่เป็นอิสระจากกายจากความคิดนั้น จะรู้ตนเห็นตนอย่างแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง จึงตัดสังโยชน์ทั้งทั้งสามได้ ตัดความเห็นผิดว่ากายเป็นเราความคิดเป็นเราได้แล้วก็ตัดความสงสัย ในเรื่องจิต จริงแท้ ในเรื่องการปฏิบัติ เพราะว่าเห็นจิตดั้งเดิมแท้ของตนบ้างแล้ว ก็เลยหมดความสงสัย ในธรรมะ และเชื่อพระธรรมคำสอนนั้นเสมอ ว่าพระธรรมคำสั่งสอนนั้น สอนแต่ในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม สอนแต่ในสิ่งที่ เป็นเรื่องจริงทั้งนั้น เราก็เลยพระโสดาบันบุคคลนั้นก็เลย พระโสดาบันบุคคลนั้นก็เลยมีความเคารพพระธรรมเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็มีความเป็นมีความเคารพพระอริยสงฆ์ในกาลก่อนด้วย นี่แหละจะเป็นอย่างนี้ ดำรงสติสัมปชัญญะในปัจจุบันนี้ให้ชัดเจนไว้เสมอตลอดเวลาทุกเมื่อของเรา อย่าได้เลอะเลือน เลือนหายไปจากสติสัมปชัญญะนั้น อย่าปล่อยให้จิตใจของเรา เลือนหายไปจากสติสัมปชัญญะนั้น แต่ให้จิตใจของเราเลือนหายจากสิ่งทั้งปวงได้ จากความคิดทั้งปวงได้ ให้อยู่กับสติสัมปชัญญะตลอดเวลาไว้ จงตั้งใจกำหนดจิตฝึกฝนจิตเช่นนั้น ตลอดเวลาที่เรานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมเราก็กำหนดของเราอยู่อย่างนั้น รู้ตัวตลอดเวลา ใส่ใจรู้ตัวตลอดเวลาในปัจจุบันนี้ให้ชัดเจนไว้เสมอ จิตใจเราถึงจะสงบสุขได้ จากสติสัมปชัญญะที่เราใส่ใจ รู้ตัวทั่วพร้อมพร้อมลมหายใจเข้าออกอยู่เสมอนี่แหละ ต้องรู้จักกำหนด จิตใจสติสัมปชัญญะเช่นนั้น แล้วของดีมันก็เกิดขึ้นมีขึ้น อยู่กับเราตลอดเวลา ก็ขึ้นอยู่ที่ความเพียรพยายามฝึกฝนของเรานี่แหละ ฉะนั้น ให้เราตั้งใจกำหนดให้ดีๆ ตั้งใจกำหนดอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นสิ่งอื่นใดๆทั้งหมด ปัจจุบันนี้เรานั่งบัลลังก์สมาธิอยู่ ในวัดวาอารามเราก็รู้จักสนใจของเรา ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม น้อมจิตระลึกแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศล เมื่อเลิกไปแล้วเราก็ รู้จักตั้งสติตั้งสัมปชัญญะ ตั้งความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกาย ให้ต่อเนื่องกันไปในวันทั้งวัน รู้เท่าทันความคิดนึกปรุงแต่งในใจเสมอ และรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายเสมอ ขณะที่รู้เท่าทันความคิดในวันทั้งวัน ก็จงทำความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายด้วย ถึงจะทำให้เราละวางความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆได้เป็นอย่างดีเยี่ยม จะทำให้เราเข้าถึงหัวใจจิตใจที่บริสุทธิ์ดั้งเดิมแท้ของเรา ได้ และเราก็ต้องฝึกฝนฝึกปรือ ซึ่งสติสัมปชัญญะนั้นให้ชำนาญต่อไป ต้องชำนาญอย่างยิ่ง จิตใจของเราถึงจะบริสุทธิ์ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นให้เราตั้งใจ ผ่อนคลายออก แล้วก็ตั้งสติทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมไว้เสมอต่อไป ให้ตั้งใจทำอยู่อย่างนั้น แม้เลิกไปแล้วเราก็ทำได้ มันไม่ได้เกี่ยว ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนมันก็ทำได้หมด เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจสำรวมปฏิบัติกันไป